เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOPNA CH นะครับผมนะครับแล้วผมก็กลับสวัสดีนะผมวันวาเลนไทน์นะผมก็ขอให้ทุกท่านมีความรักนะครับผมไม่ใครที่ยังไม่มีคู่นะผมก็ไม่เป็นไรนะผมก็รักครั้งของครอบครัวนะผมรักของเพื่อนนะผมไม่ใช่ว่ารักของขโมยของนะผมคือแบบรักคือแบบบอกรักเพื่อนหรือแบบบอกรักครอบครัวก็ได้นะครับผมอ่ะ ส่วนใครที่มีแฟนนะครับผมก็อย่าลืมบอกรักแฟนแล้วก็บอกรักครอบครัวบอกรักเพื่อนกันด้วยนะครับผมอ่ะ ก็สำหรับวาเลนไทน์นะผมก็มีคู่กันหรือยังนะครับ ส่วนตัวทางหน้าของอาผมนะครับก็ ยังไม่มีคู่เลยนะครับผมอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่มาอัปเดตอีกแล้วนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอาชุดกิจกรรมเอ่อเรียกว่ากิจกรรมอะไรดีอ่ะคือมันเป็นกิจกรรมย่อยอ่ะมันไม่ใช่กิจกรรมใหญ่นะครับผมก็ขอเรียกว่าอ่าเป็นกิจกรรมอ่าไอ้เจ้าเหมียวแล้วกันนะครับผมอ่ะก็ค่อยไปรีวิวนะครับผมส่วนตอนนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับผม ก็จะเป็นทางด้านของอ่า เข้ามาเมื่อคืนเลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของคู่รักนะครับผมสายแฟนนะครับผม สำหรับสี่วันแรกนะครับผมลดเหลือสิบเพชรนะครับผมส่วนปกติราคาสิบห้าเพชรนะครับ นี่เราก็มาดูชุดที่มันมานะครับผมโอเคนะครับผมอ่ะก็ไปดูทางของชุดนะผมในกล่องตัวนี้นะครับผมกล่องคู่รักนะครับผมก็จะมีชุดประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับผมเนี่ยเป็นชุดแบบอ่าสาวลำซิ่งนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นชุดอ่าย้อมของออร์แกนิกนะครับผมมันชื่อว่าแพ็คฮิปคิดนะครับผมนี่แล้วก็จะเป็นชุดอ่าวาเลนไทน์นะครับผมเนี่ย ผมเป็นรูปหัวใจทั้งหลังแล้วผมก็รีวิวไปแล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ อ่าจะเป็นชุด วาเลนไทน์หรือเปล่าหรือชุดผู้สาวลำซิ่งอีกตัวนะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีทางด้านของอ่า เป็นกระเป๋ามังกรนะครับผมมีกระเป๋ามังกรสีชมพูแล้วก็จะเป็นกระเป๋ากระต่ายผมกระเป๋ากระต่ายย้อมสีประมาณนี้นะผมแล้วก็จะเป็นไม้เบสบอลนะครับผมไม้เบสบอลรูปอ่า หน้าเหมือนหน้าสุนัขนะครับผม หรือหน้าแมวประมาณนี้นะผมแล้วก็จะเป็นท่าหัวใจนะผมที่ทำอ่ากับทีมประมาณนี้นะครับผมเนี่ย เนี่ยนะครับผมแล้วก็จะเป็นท่าหัวใจธรรมดานี่นะครับ แล้วก็จะเป็นท่าหัวใจเต้นกับอ่า สวมแหวนนี่ที่เต้นกับสัตว์เลี้ยงประมาณนี้นะครับส่วนอัตราในการแลกนะครับผมอ่าก็โทเค็นชุดสาวลำซิ่งก็ร้อยเก้าเก้านะผมชุดออร์แกนิกย้อมสีร้อยเก้าเก้านะครับผมแล้วก็ชุดอ่าวาเลนไทน์ผู้ชายนะผมร้อยแปดเก้าแล้วก็ชุดสาวลำซิ่งหูแมวอีกตัวนะผมก็ร้อยสิบเก้านะผมกระเป๋ามังกรยี่สิบเก้าเพชรแล้วก็ไม้เม็ดบอลเจ็ดสิบเก้าท่าทางหัวใจร้อยหกเก้าแล้วก็ท่าเต้นกับสัตว์เลี้ยงเก้าสิบเก้านะผมแต่ว่าไอ้พวกนี้สองอันนี้ไม่รู้นะผมเพราะว่าผมมีแล้วมันไม่ขึ้นให้ไงนะครับผม โอเคอีกกิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอากิจกรรมอ่า ท่าทาง in love นะครับผมก็จะเป็นท่าทางเต้นร่วมกับเพื่อนสองคนนี่ประมาณนี้ผมเป็นท่าหัวใจนะครับผมนี่อีกท่าหนึ่งยังไม่เข้ามาอีกท่าหนึ่งนี่สวยกว่านี้นะครับผมอ่ะก็มาในตู้สุ่มแปดทีนะครับผมก็มาพร้อมกับไอวอลยูนิคอร์นนะครับผมแล้วก็เป็นกระเป๋ายูนิคอร์นตัวนี้ นี่แล้วผมก็จะมาสุ่มนะผมจะมาสุ่มอยู่ นี่นะผมก็หมดตู้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับผม แล้วก็จะเป็นหน้าของรถตุจีนนะครับผมเป็นร้านค้าลดราคานะครับนี่เป็นเป็นวงล้อลดราคาประมาณนี้ผมผมก็ได้จัดไปแล้วนะผมก็มีเยอะแยะนะครับผมเนี่ย ก็มีทั้งท่าทางมีทั้งชุดอะไรเยอะแยะนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งนะผมก็เติมปุ๊บรับปั๊บนะครับผมอ่าก็จะเป็นเติมปุ๊บรับชุดผู้หญิงนะครับผมเนี่ยเติมเก้าสิบเพชรนะครับรับชุดผู้หญิงอ่าวาเลนไทน์ตัวนี้ไปเลยนะผมเมนูผมเปียตัวนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็เป็นโปรไฟล์นะผม girl boy นะครับแล้วก็จะเป็นไอบอลนะผมไอบอลนี่ผมไม่ได้โหลดทรัพยากรนะครับแล้วก็จะเป็นอ่านี่เป็นกระเป๋าอ่าเป็นกระเป๋าเหมือนอ่าเครื่องดนตรีนะผม นี่นะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่ากล่องศพรูปหงหัวใจนะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่าหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะผมก็จะได้รับท่า ลัก robot ประมาณนี้ผม robot shot ประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณประมาณนี้นะผมสำหรับอ่ากิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟอ่า ไทยแล้วนะครับผมโอเค นะผมก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะผมที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe กดแชร์นะผมก็รบกวนฝากกดให้กับผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับผมว่าจะ อ่าสุ่มตู้ท่าทางจะหมดไปกี่เพชรนะครับผมจะเหมาหมดตู้ไหมนะผมแล้วก็ชุดทางด้านของอากิจกรรมไอ้เจ้าเหมียวนะผมจะมาเป็นแบบไหนนะครับผมอ่าชุดมันจะสวยขนาดไหนนะครับผมก็ไปกันเลยครับผม โอเคนะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปชมนะครับผมก็จะมาสุ่มทางหน้าของอ่าไอ้ท่าทางตัวนี้นะครับผมท่าทาง in love ประมาณนี้นะผมอ่ะก็นี่ก็สวยนะกระเป๋ายูนิคอร์นเนี่ยเออผมก็มองว่าสวยนะ เป๋าหนึ่งเป๋าสองเป๋าสามประมาณนี้นะผมนี่เป็นหน้ายูนิคอร์นสวยนะแล้วก็ส่วนไอ้บอลนี่ก็ก็สวยอ่ะเออ อ่ะเพิ่งเชิญนะครับผมอ่ะก็ผมก็จะเอาออกไปทั้งฝั่งตรงข้ามสองอันนี้แล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นเคสหรือไม่นะครับผมอ่า ส่วนรอบที่แล้วผมสุ่มอะไรไปว่าคือแบบเหมาหมดตู้อ่ะ ชิบหายเลยโอเคนะผมก็หมุนไปที่แรกเก้าเพชรเลยนะครับผม รอบแรก อุ้ยตกใจหมดนะผมนึกว่าออกนะผมได้เป็นไอบอลมานะครับผมรอบที่สอง สิบเก้าเพชรนะครับผม ได้เป็นปืนพาราเฟลนะครับผมรอบที่สามนะครับเรียบร้อยได้คาตานะนะครับผมเฮ้ยในกระเป๋าตึงว่าคาตานะดีใจหมดนะครับผมเนี่ย เป็นกระเป๋ายูนิคอร์นสวยครับอย่างสวยครับผมรอบที่สี่นะครับผมก็ได้เป็นนางด้านของคาตานะครับทุกคน เป็นคาตานะอ่าชิกกี้สวีทนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมเป็นคาตานะแบบ เอฟเฟกต์หัวใจอ่ะเป็นคาตานะชมพูอ่ะเอออย่างสวยนะครับผมแถบทองด้วยนะครับผมรอบที่ห้านะครับผมกองไฟนะครับรอบที่หกนะครับผม รองเท้าผู้หญิงนะครับ อ่ะรอบที่เจ็ด โอ้โหเหมาหมดตู้แน่นอนรองเท้าผู้ชายนะครับผม โอเครอบที่แปดครับผมเหมาหมดตู้นะครับผม นี่ท่าทางก็แบบอย่างสวยอ่ะเออ เอาไว้ไปเต้นกับหวานใจหรือกับเพื่อนนะครับผมก็มาจัดกันได้นะผมสำหรับกิจกรรมนี้ก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรเท่านั้นนะครับผมโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เหมาหมดตู้นะผมเพชรเหลือห้าร้อยก็น่าจะได้ไปหาเติมเพิ่มแล้ว โอเคนะครับผมก็ไปชมกันเลยนะครับผมว่ากิจกรรมอ่าไอ้เจ้าเหมียวจะชุดจะสวยขนาดไหนนะครับผมของในกิจกรรมจะมีอะไรบ้างนะผมก็ไปเลยครับผม โอเคนะครับผมอ่ะก็สำหรับอ่าสุ่มทางด้านของอ่ากิจกรรมท่าเลิฟไปนะครับผมก็เหมาหมดตู้อีกแล้วนะครับผมก็หมดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะครับผมอ่ะคือทุกคนสุ่มมายังนะครับผมหมดไปกี่เพชรนะผมดวงดีหรือเปล่าได้เก้าเพชรกันหรือเปล่านะครับผมสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งท่าทางนะผมที่ยังไม่เข้ามานะผมอ่าเป็นท่าทางที่แบบอ่าปั่นประสาทนะครับผมอ่ะแต่ตัวนั้นยังไม่เข้ามาผมเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มให้ดูอีกนะครับผมแต่สำหรับอ่าตัวนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมไอ้เหมียวนะผมผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมมันชื่ออะไรอ่ะเออแต่ผมขอเรียกเป็นไอ้เหมียวแล้วกันนะผมมันเป็นธีมเกี่ยวกับแมวเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็ไปดูที่อันแรกกันเลยนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่าเป็นทางด้านของโปรไฟล์นะครับผมเป็นโปรไฟล์เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยดูแบบนี้น่ารักนะโปรไฟล์ตัวนี้นะผมเป็นเหมือนอ่าเด็กนะครับผมเป็นเหมือนเด็กอ่ามีรอยตีนเหมียวนะผมรอยตีนแมวนะผมอยู่ตรงหน้านะผมเป็นทรงผมสีขาวนะผมใส่หมวกสีดำอ่าหน้าแมวประมาณนี้เลยนะครับผมนี่พื้นหลังมันเอ้ยสำหรับอ่าปกมันนะครับผมเป็นโปรไฟล์นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ผมอย่างสวยอ่ะอืม นะครับผมโอเคอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของแบนเนอร์นะผมหรือพื้นหลังนะครับผมก็จะเป็นอ่ารูปพื้นหลังอ่าหน้าแมวประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะเนี่ย คือแบบอย่างสวยอ่ะอ่า ก็แบบข้างหลังพื้นหลังก็จะเป็นน้ำนะผมแล้วก็จะเป็นหน้าแมวขึ้นมาประมาณนี้เหมือนแมวจมน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือแบบ อย่างสวยเลยนะครับผมนี่โอเคอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่าตัวละครเอ้ยไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับผมอ่า นี่สัตว์เลี้ยงเป็นประมาณนี้นะผมผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรมันชื่อนาคปะไอตัวละครเออสัตว์เลี้ยงชื่อนาคปะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะผม นี่ก็จะเป็นอ่าตัวสีฟ้านะผมเปลี่ยนสีนะผมเป็นตัวสีฟ้านะผมแล้วก็คาดด้วยอ่าที่คาด เหมือนเชือกอะเหมือนเชือกรัดผมอะอืมแล้วผมเป็นหน้าเหมือนหน้าแมวนะผมแล้วก็ใส่ห่วงยางสีขาวดำแล้วผมตรงกลางห่วงยางก็จะเป็นรูปแมวตีนแมวประมาณนี้เลยนะครับ โอเคอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของไอวอลนะผมนี่เป็นโกวอลหรือไอวอลนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นอ่า เป็นหน้าแมวนะครับผมด้านหน้าก็จะมาดูจากด้านหน้านะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมเป็นหน้าแมวผูกผ้าพันคอประมาณนี้นะผมแล้วก็ส่วนอ่าตรงกำแพงนะผมก็จะทำมาจากอ่า ไม้ไผ่นะครับผมนี่เป็นไม้ไผ่เอาจับมารัดรัดรัดต่อต่อกันประมาณนี้นะครับผมนี่ส่วนด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเหมือนอ่ะอ่ะก็จะเป็นด้านหลังก็เป็นเหมือนหางแมวเหมือนตูดแมวประมาณนี้เลยนะครับโอเคอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่ากล่องศพนะครับผมนี่หรือกล่องดวงใจนะครับผมก็อ่าจะเป็นเหมือนอ่าเครื่องอวกาศหรือยานอวกาศใช่ปะนะครับผมอ่าของอ่ามนุษย์ต่างดาวนะครับผมก็ จะคุมด้วยอ่าถ้วยแก้วนะครับผมหรือโหลแก้วหรือคุมด้วยลูกแก้วอ่ะเออนะครับผมแล้วก็จะเป็นหน้าแมวหุ่นยนต์นะครับผมนี่ที่กำลังยิ้มประมาณนี้เลยนะครับผมดูรอบๆนะผมก็จะมีเอฟเฟกต์สีอ่าแดงหรือสีส้มนะผมวิ่งรอบๆเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่ากล่องศพตัวนี้นะครับผม โอเคไปอันต่อไปนะครับผมก็จะไปเป็นทางด้านของอ่า skin รถนะครับผมสำหรับ skin ตัวรถตัวนี้นะผมก็จะเป็น skin รถกระบะนะครับผมนี้คือแบบ อย่างเท่อะทุกคนอ่ะดูคุณดูแบบ แบบเพลงนั้นขึ้นขึ้นมาบนหัวเลยอ่ะที่ร้องว่าไอ้ไอ้หนุ่มทรงเช้งอะไรสักอย่างครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นเพลงให้ดูนะครับผมเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นกระบะแต่งซิ่งนะครับผมแล้วก็บนหน้าหลังคารถนะผมก็จะมีหูแมวนะผมด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะผมข้างๆก็แต่งด้วยอ่ารูปแมวนะครับผมเนี่ย ก็จะเป็นธีมรถขาวดำล้อทองนะครับผมอ่าอย่างเท่ผมนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบอ่าใส่ค้ำหลังตรงฝาท้ายนะครับผมอ่าใส่ค้ำเป็นไทเทเนียมด้วยนะทุกคนดูเป็นไทเทเนียมด้วยเออไล่สีไทเทเนียมอย่างสวยอะครับผมแล้วก็ติดลำโพงนะผมคือแบบเออก็ก็แหวกแนวดีนะผมว่านะเพลงไอ้หนุ่มทรงเช้งขึ้นมาบนหัวเลยอ่ะอืม เนี่ยอย่างเท่นะผมดูรอบๆนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมสำหรับหากินรถสัตว์กินรถ กระบะนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมก็เป็นรถกระบะที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมอ่ะ ไปอันต่อไปนะครับผมก็จะไปเป็นทางด้านของชุดตัวละครนะครับผมนี่ชุดตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ นี่นะครับผมอ่ะก็สำหรับชุดตัวนี้นะผมก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวผู้หญิงนะครับผม ชุดตัวของผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ดูรอบๆนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะก็สำหรับชุดผู้หญิงก็แยกได้ทั้งหมดอ่าห้าชิ้นนะผมนะครับผมก็จะมีทางด้านของหมวกนะครับผม skin ใบหน้าที่มันเป็นรูปตีนแมวนะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่าเสื้อลายแมวนะครับผมแล้วก็เป็นกางเกงนะครับผมแล้วก็จะเป็นรองเท้าหน้าแมวนะครับผมนี่ดูรอบๆนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมอ่าสำหรับเสื้อนะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์ออกมานะครับผมนี่นะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์อ่าฟองน้ำนะผมเลยละอองน้ำนะผมออกมาจากอ่า เสื้อแมวนะครับผมอ่าเป็นเสื้ออ่าไม่ใช่เสื้อแมวเสื้อลายของแมวเสื้อลายแมวนะครับผมอ่า หรือไอ้เหมียวนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะส่วนทรงผมไอ้ส่วนหมวกนะครับผมหมวกก็จะเป็นอ่ารูปแมวประมาณนี้นะครับผมนี่ก็มีสักลายอยู่ตรงแขนด้วยนะครับผมอย่างเท่นะผมโอเคอันต่อไปนะครับผมก็จะไปเป็นหน้าของตัวของผู้ชายนะครับผมนี่ตัวของผู้ชายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอืม แยกได้ทั้งหมดห้าชิ้นเหมือนกันกับตัวของผู้หญิงเลยนะครับผมสำหรับตัวของผู้ชายนะครับผมนะครับผมก็แยกได้ห้าชิ้นเหมือนกันนะผมก็จะเป็นเสื้อก็จะเป็นหมวกนะครับผมก็จะเป็น skin ใบหน้านะผมลาย paint นะครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของเสื้อกางเกงรองเท้านะครับผมเอฟเฟกต์ก็เหมือนกันกับของผู้หญิงเลยนะครับผมนี่ รูปทรงกางเกงก็เหมือนกันเลยนะครับผมเป็นเหมือนอ่า โจงกระเบนเป็นเหมือนผ้าคลุมที่อินเดียเขาชอบใส่กันนะครับผมแล้วก็รองเท้านะผมก็เป็นรองเท้าแมวประมาณนี้ผมเป็นสองสีขาวดำประมาณนี้นะผมเป็นลายหน้าแมวนะครับนี่บนหัวก็เป็นหมวก คลุมเหมือนกันนะครับผมเป็นหมวกอ่ารูปทรงหน้าแมวเหมือนกันเลยนะครับผมนี่ดูรอบๆนะครับผมสำหรับอ่า เสื้อ กางเกงใบหน้าอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่สำหรับอ่ากิจกรรมไอ้เหมียวตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับอ่า กิจกรรมไอ้เหมียวนะครับผมอ่าเป็นชุดเซตอ่ะไอ้เหมียวนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีแถมอีกหนึ่งอันนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเสื้อวินนะครับผมก็จะเป็นเสื้อวินประมาณนี้เลยนะครับผมนี่คือแบบอย่างสวยอ่ะเออเสื้อวินตัวนี้นะครับผมนี่ก็จะมีลายสักนะครับผมที่แขนนะครับผมนี่อ่ะเป็นรูปเหมือนลายดอกไม้หรือลายหยดน้ำประมาณนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมดูใกล้ๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมเป็นเสื้อกั๊กวินมอไซค์นะครับผมอ่ะไม่รู้ว่าอ่ารับอยู่เส้นไหนนะครับผมนี่ก็ตรงลายสักก็จะมีรูปหัวใจนะผมมีรูปใบหน้าโกดอะไรประมาณนี้นะผมเนี่ยสำหรับอ่าเสื้อวินตัวนี้นะครับผม คือแบบอย่างเท่เลยนะครับผมนี่ ก็สวยนะผมว่าเสื้อวินตัวนี้ก็สวยนะแล้วก็ใส่ทองเส้นเบิ่มเลยนะครับ ก็ชื่อมันก็เป็น Water Boom นะครับผมอ่าสำหรับเสื้อวินตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่ากิจกรรมไอ้เหมียวนะครับผมอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าตัวนี้นะครับผมก็จะมีเสื้อมีเสื้อผู้หญิงเสื้อผู้ชายนะครับผมกับ skin รถนะครับผมแล้วก็เป็นไอวอลนะครับผมแล้วก็เป็นอ่า skin สัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็จะเป็นโปรไฟล์ banner ประมาณนี้นะครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมกับผมก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าดูแล้วชอบใจนะครับ ปุ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยู่ใกล้ๆก็รบกวนฝากกดให้กับผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าหรือ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.